สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้า CHANNEL สิพากันย่างเลาะหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านน้อยๆ ที่ใกล้บ้านพักตากอากาศนี่แหละพี่น้อง สิพากันไปกินอาหารเย็นพี่น้อง มีคนบอกว่าห่างจากที่พัก บ้านพักอากาศนี่ ประมาณกิโลหรือ 2 กิโลนี่แหละพี่น้อง มีพิซซ่าอบจากเตาว่าซั่น โบราณพี่น้อง แซ่บแซ่บเพิ่นว่า ก็เลยคิดอยากกิน ก็เลยสิพากันไปพี่น้อง นี่คือหมู่บ้านน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่แม่ดามาพักกัน หมู่บ้านนี่เพิ่น บ้านนี่ปลูกอันนั้นหลายพี่น้อง บักอิหยังก็ มะนาวแหมพี่น้อง มะนาว บักนาว แล้วก็บักส้มน่ะ ที่แม่ดาเห็น แห้งแห้งแล้งพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนกว่าประเทศไทยเฮาอีก ถนนก็แคบๆ เด้พี่น้อง สวนกันแทบสิบ่ได้รถมานะ แล้วก็ทิ้งขยะเต็มไปเบิดพี่น้อง ที่แม่ดาย่างไปเห็นหลายๆ ขยะนะ ที่เป็นหมู่บ้านน้อย ย่างจนว่าฮอดพี่น้อง ฮอดร้านอาหารแล้ว อันร้านพิซซ่าแล้ว ปิดซ้ำพี่น้อง บ่ได้กินดอก ฮ้อนฮ้อน เหี่ยแตกเหี่ยแตนย่าง เลยบ่ได้กินพี่น้อง ย่างเลาะไปเลาะมา มาซอดอัน <laughs> อีกฝั่งหนึ่งของเกาะซิซิลีเนาะพี่น้อง เลยมาเจอร้านอาหารอยู่ข้างริมทะเลพอดี ก็เลยได้กิน พากันสั่งสลัดกินพี่น้อง
Mysleli, že si ze mě dělají srandu, ale oni si fakt ze mě nedělají srandu. Proč to?
A nic, aspoň ti zbyde místo na zmrzku. Co?
Dobře.
โอ้ ของพ่อสัตว์ มะเขือเทศเต็มเลย
Kurňa.
Tak to je chom, tom se to.
Já si vezmu tady nůž, protože tady není celý hamburger. Oni jsou asi slepí, protože neudělali celý hamburger.
Dobrou chuť, dobrou.
Dobrou chuť.
To je teda retardovaná restaurace.
Lepší než ty zavřený dveře v té minulý, ne? Já ti říkám, tahle dovolená.
กินอิ่มแล้วพี่น้อง ค่ำพอดีเลย มืดแล้ว แต่ว่า 2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังฮ้อนฮ้อนอยู่ เหนียวไปเบิดโตพี่น้องเอ้ย เลยพากันย่างชมบรรยากาศก่อนกลับบ้านจักหน่อย ที่นี่ หมู่บ้านน้อยๆ แต่ว่ามีวัดหลายเด้พี่น้อง วัด วัดเพิ่นก็เคาะระฆัง 15 นาที เคาะ 15 นาที เคาะระฆัง นอนหลับอยู่ก็ตื่นตกใจพี่น้อง เบิดมื้อเบิดคืน ระฆังอยู่วัดน่ะ น้องไอด้าก็อยากกินไอติมเพิ่นว่า เพิ่นฮ้อนหลายนะพี่น้อง เลยสิพากันย่างหาร้านไอติม ก่อนสิกลับบ้านก็สิกินไอติมกันอีกสักก่อนล่ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อนแต่ว่า โอ้ บ่อยากเว้าเลย บรรยากาศฮ้อนหลายพี่น้อง บัดนี้ก็สิพากันกลับบ้านล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย